สวัสดีค่ะทุกคน ป้าโมนาชวนพา มาขูด เกล็ดหิมะ จะเรียกว่าอะไรน้ำแข็งนะคะ ไม่ใช่เกล็ดหิมะนะก็เป็นเพิ่มขึ้นเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็คือความหนาวเย็นอากาศติดลบอะไรเงี้ย มันจะทำให้หน้ารถถ้าเราจอด นอกนอกโรงรถนะคะ นอกอ่าตอนนี้จอดที่สนามอ่า เขาเรียกอะไรจอดที่ลานจอดรถที่โรงเรียนนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราก็ต้องขูดออกก่อนนะคะเนาะ ก็ เอ่อซื่อบื้อก่อนฉลาดนะคะป้าโมนามีน้ำยาสเปรย์ฉีดนะคะ แต่ป้าโมนาก็ลืม แต่ไอตัวขูดเนี่ยมันอยู่ใกล้ที่นั่งป้าโมนา ป้าโมนาก็เลยจับมาขูดในช่วงรอเวลาให้ข้างในรถที่ป้าโมนาเปิดความร้อนกระจก ทำงานนะคะเนาะ แต่คราวนี้ป้าโมนาก็เหมือนออกมาช่วยนะคะ ให้เขาขูดเร็วๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ให้เขาออกจากหน้ากระจกเราเร็วๆก็ขูดออกเลยค่ะ ขูดเองเลยนะคะ นี่แหละความลำบากหน้าหนาวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เคาะโป๊กๆเลยนะคะหน้ารถ
ข้างหลังละลายแล้ว หลังจากที่เราขูดด้านนอกแล้วเราก็จะมาดูสภาพข้างในนะคะ ว่าเราสามารถมองเห็นข้างหน้าได้หรือไม่แล้วเราก็ถึงจะได้ขับออกนะคะ เนี่ยป้าโมนาก็เปิดเปิดความร้อนช่วยนะคะ ก็คือความร้อนของกระจกด้านหน้า แล้วก็ความร้อนของกระจกด้านหลังนะคะ ก็คือด้านหน้าและด้านหลัง คือเปิดให้มันร้อนข้างในแล้วให้หิมะข้างนอกละลาย แต่ที่เราไปขูดข้างนอกเมื่อตะกี้ เพื่อให้ช่วยนะคะ ช่วย ช่วยเครื่องเราได้ออกเร็วๆอ่ะเนาะ ได้เราได้ขับรถไปเร็วๆนะคะ เนาะ นี่แหละวิถีชีวิตหน้าหนาวมันจะลำบากตรงนี้ ถึงมีรถแต่ก็ต้อง <coughs> ให้หิมะละลายก่อนแล้วถึงจะขับได้นะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะจ๊ะ เนาะเดี๋ยวก็ละลายแต่เพียงแต่ว่า ให้ตรงที่เราขับอ่ะมันสามารถมองเห็นได้ข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ ป้าโมนาก็ สามารถมองเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวป้าโมนาก็จะขับรถออกก่อนนะคะ วันนี้กลับบ้านช้า